เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง จุ่มงามจ้ะ อ้าวเป็นหมู่จ้ะบะโอ้ยดอกนี่ เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่31กรกฎาคม2568จ้ามื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้อากาศดีเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มื้อวานนี้เฮาก็มาอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่หมานเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ร่วมคลิปแล้วได้5 นาทีครับก็เลยบ่ลงเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดก็ได้แกงจ้ะพี่น้องมื้อวานไปจ้ามื้อนี้วันที่31นี่ลุ้นนำกันเบิ่งจ้าสิได้เก็บเห็ดอีหยังแหน่สิโชคสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ก่อแดงจ้า เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ถ่านหน่อย เอาทางนี้อีกจ้ะ กำลังพอดีเลยจ้า โอ้ย เหี่ยวคนเลย เอา หมู่นี่กำลังสวยๆจ้ะ อุ้ยอ้ายเบิ่งแหน่สวยแฮง สวย สาม
สามเดือน
แม่นจ้ะ อู้ขากรอบ อุ้ย ก็แม่นเห็ดกอกับกุ้งกู้ ดอกนี้ได้บ่ อุ้ยทางโผล่ เออผีใหญ่เพิ่น คุณอ้ายเอาดอกเพิ่น ดอกนี้จ้ะ จุ่มงามจ้ะ จุ่มนี่สามดอกจ้า อืม โอ้บ่ได้
นี่ขาขาวๆสอนไตกัน ได้บ่
อู้ได้จ้ะนี่ สองดอกจ้า หนึ่งเด้อจ้ะ เห็ดถ่าน อุ้ยนี่
ได้เบิดบ่
พี่นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย
เฒ่าเนาะ
แม่นจ้ะ แต่เสียดาย
นำหาแต่เห็ดปวกติ
<laughs> นำหาเห็ดปวกกับเห็ดกอ
เห็นหมู่เพิ่นเก็บแวะเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ เอามาบ่ได้แล้วหอมหอมเด้อจ้ะนี่ อุ้ยพี่ของงามอ่ะเอ้ย พี่เอ้ย คุณน่ะจุ่มนี่ป๊าด สามดอกเลยจ้ะ อีกดอกนึง ได้บ่ล่ะ ได้อยู่ อ้าวเป็นหมู่จ้ะบาดนี่ จังสีนี่ ขึ้นตาก็ไว้ จุ่มนี่สาม ว่าแต่บ่แม่นที่แรก รุ่นนี้สวย ไม่ได้ดอกอะ บ่ดกปานใดจ้ะ นำหาจนว่าจ้ะพี่น้อง
นำหาขนาดครับบัดออกดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว เห็ดปวกขาวเห็ดปวกใหญ่นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บได้หลายๆเนาะ
ครับผม
เข้ามาเบิ่งเห็ดกอจ้ะบัดนี้
ช่วงเช้าเราก็นำเบิ่งเห็ดปวกก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ส่องเบิ่งเห็ดถ่านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
จังได้ลบเข้ามาเห็ดกออีกครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ่งครับ พูนบ่
นี่
นี่ได้ดอกหนึ่งคือกัน
อู้ตัวนี้สวยๆจ้า
แม่นบ่ เอาตัวนี้ก็บ่หยอกดอก
เราอยู่ออกคือกันแต่นั่นใหญ่กว่า เห็นไหมบางทีละพุ่น
งามอีหลีครับ
มันเป็นสองบ่เว้ยเอ้ย
ได้หนึ่งอยากได้สอง
โอ้ยดอกนี่ ผึ้งน้ำอ้อยจ้า อุ้ย งามแฮะ แดงกอกอแดง เอาสองดอกจะห่ม เก็บแล้วหันดอกหนึ่ง อ้าวห่มนี่สาม อยู่ใหญ่ๆกันจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยใหญ่เติบอยู่จ้า อายยางมาอะไรได้ทาง เห็นบ่นะดอกใหญ่หนึ่ง
เขาทางใดเนาะบ่ โอ้สองดอกเลย
นี่
อีกครึ่งดอก
ไกลเครื่องอยู่ดอกไกล ตองใบเดียว ของแท้
อีกบ่
จ้ะ เขาโครงการไปแน่อยู่
บ่เป็นหยัง
มาแดงดีแท้
แดงอยู่หักจิ๋วแฮง ปกติคือจังบ่จิ๋วเป็น
แสดงว่าบ่ปกติ
พี่แม่ป้ามิ ขางทางเลยครับ
จะได้มาก่อนจะมาเห็นอยู่
แสดงว่าเขาคนครับ
บ่มีอีหยังปกเลย เป็นไปลาย อะไรเลือดจ้า
สีเข็มดีเนาะ
จ้ะ พี่อีกแล้ว ตัวนี้ให้งาม ออกฝั่งทีนึง
สีสมๆครับ
ออกสีสมๆผมเลย เอ้ย
ยังคือห่ำห่ำ
ห้ามแดด
อุ้ยขา
สวยอยู่เด้สวยอยู่พุ่น น้ำอ้อยจ้ะ ดอกที่สอง
ดอกที่สองครับ แต่ว่า คนละหมครับหมละดอกครับ
ถึงฟ้าน้อยจ้ะ เห็ดปวกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกแบบนี้เห็ดปวกจ้ะ ปาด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 ปวกตาบจ้ะพี่น้อง
ตาบเนาะ
อุ้ย กำเต็มกำเลยจ้ะ พุ่นนะ
ส่งแม่ป้ามีออกก่อนครับ
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
พอแล้วเนาะ
จ้า อุ้ยดอกนี่ ขอทายอยู่
เบิ่งหมนี้ครับ บ่มีเนาะครับ
พี่น้องเฮาก็มาคือกัน
เขาน้ำกันไม้นี่ไม้สุดท้ายแล้วเนาะแม่ป้ามี หาลายอวยแล้วครับ แดดได้ครับมื้อนี้ เห็นแดดแล้วครับ เฮาก็สิอวยแล้วครับ มีพี่น้องเฮาเข้ามาเลยเนาะครับ ย่างจนหวาเลยบ่ทันได้พอดอกอยู่ครับพี่น้อง นะครับเบิ่งผลงานเลยครับบัดนี้ นะครับกลับบ้านครับวันนี้
ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮา เฮ็ดถ่านแล้วเนาะ
แม่นจ้ะก็สิเป็นเห็ดถ่านจ้ะแล้วก็กอแดงแกงหวานจ้ะผึ้งขาลาย ผึ้ง ขาวน้อยจ้ะ นี่ไฮไลท์ของเฮาปวกตาบจ้ะดอกใหญ่แฮงจ้ะขาแบบใหญ่หน่อยเนาะ
ครับผม ครับผมมื้อนี้เฮาก็เขานำเห็ดปวกเนาะแม่ป้าหมี
แม่จ้ะอุ้ย เห็ดปวกขาวเฮาได้ดอกหนึงอยู่จ้ะ
แต่ว่าบ่พอครับหม่องเคยออกก็บ่ออกเนาะโพ่นที่บ่ทันออกก็ยังบ่ทันออกคือเก่าครับโพ่นที่ออกแล้วก็เบิดไปเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเฮาก็มา เก็บเห็ดถ่านหน่อยเนาะ
ครับผมซองเมืองเฮ็ดถ่านครับเห็นพี่น้องเพิ่นได้เนาะ
จ้า
ก็ออกอยู่ครับได้อยู่
ผลงานมื้อนี้ เกยกระตายอยู่เด้ <laughs> ก็ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพ้อกันมื้อนี้ก็วันที่31กรกฎาคม2568จ้าแม่ปามีก็บ่ทันได้ส่งของให้คุณแม่ FC ที่สั่งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเปิดจ้ะที่อำเภอนาจะรวยจ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า